การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐแต่ในความเป็นจริงเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงโรคภัยไข้เจ็บได้โดยสาเหตุที่ทำให้คนเราเจ็บป่วยมีอยู่ด้วยกัน3สาเหตุหลัก 1. ความเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุ 2. การได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกาย 3. ความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นจากการเสื่อมสภาพของเซลล์ซึ่งเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคมากที่สุด ตามหลักกายวิภาคศาสตร์มนุษย์สามารถมีอายุยืนยาวได้ถึง120 ปีโดยในร่างกายของคนเรามีเซลล์ประมาณ 60 ถึง 100 ล้านล้านเซลล์ในแต่ละวันเซลล์จะถูกทำลายไม่ต่ำกว่า 24,000 ล้านเซลล์และอาจจะถูกกระตุ้นให้มีการทำลายมากขึ้นเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมหรืออนุมูลอิสระเข้าสู่ร่างกายซึ่งเซลล์กว่ากึ่งหนึ่งจะถูกทดแทนด้วยเซลล์ใหม่ที่สร้างจากสารอาหารที่ร่างกายได้รับดังนั้นอาหารที่รับประทานจึงมีบทบาทสำคัญในการทำหน้าที่ช่วยสร้างเซลล์ใหม่ทดแทนเซลล์เดิมในร่างกายให้เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ในทุกวันนี้คนเราใช้ชีวิตอย่างผิดธรรมชาติทั้งจากความเครียดการเผชิญกับมลภาวะเป็นพิษส่งผลให้ร่างกายได้รับสารพิษซึ่งเป็นอนุมูลอิสระอยู่ตลอดเวลาและการกินอาหารที่ไม่ถูกต้องตามหลักเพราะจากการค้นคว้าของนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่จัดอยู่ในกลุ่มออมนิวอร์หรือเป็นสัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์แต่ปัจจุบันมนุษย์เน้นการบริโภคเนื้อสัตว์เป็นหลักและนิยมกินอาหารที่ง่ายทั้งอาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารปิ้งย่างและอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะทำให้เกิดการหมักหมมของเสียในร่างกายและในขณะเดียวกันเรายังบริโภคผักผลไม้ในปริมาณที่ไม่เพียงพอซึ่งผักและผลไม้มีสารอาหารและเอนไซม์ที่สำคัญที่ช่วยในการกำจัดอนุมูลอิสระและสร้างเซลล์ใหม่ให้กับร่างกายปริมาณที่เหมาะสมในการรับประทานคือกินพืชผักผลไม้ให้ได้วันละ10 จานพูนๆแต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ยากทั้งจากปัจจัยในการดำรงชีวิตที่ไม่เอื้ออำนวยและความเสี่ยงจากพืชผักที่ปนเปื้อนสารพิษ แต่เพื่อสุขภาพที่ดีเราจึงควรหาตัวช่วยที่จะทำหน้าที่ดูแลร่างกายของเราให้สมบูรณ์แข็งแรงตั้งแต่ระดับเซลล์
เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบ2เส้น เนื่องจากไขมันเกาะในเส้นเลือดสูงมาก และทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้ ปัจจุบันนี้คือหายขาดหายสนิท แล้วก็กลับไปตรวจกับคุณหมอ คุณหมองงบอกเฮ้ยคุณหายได้ยังไง
เป็นเบาหวานมา10 กว่าปี มีแต่ขึ้นขึ้นลงลง300 400 กว่านะฮะผมคนกลัวเข็มนะครับผมก็ไม่ฉีดยาผมก็น็อกเลยเข้าห้อง ICU ผมรู้สึกว่าอาการดีขึ้น ผมตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่ได้ฉีดยาเลย ดีมากครับ
1นะคะเป็นโรคหอบหืดเป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ 2กรดไหลย้อน 3หัวเข่าเสื่อม 4นิ้วล็อกค่ะแต่ตอนนี้โอเคละ ทานเพียงอาทิตย์เดียวก็เห็นผลคือว่าเอ๊ะผิวเราแปลกขึ้นนะคะผิวใส แล้วทีนี้ก็เลยมาเริ่มที่อาการเจ็บป่วยของเราว่าดีขึ้นแล้วถามป้าแมวซิว่าตอนนี้ป้าแมวอายุเท่าไหร่เกือบจะ73แล้วแต่อายุเซลล์47
ป้าดวงนะคะก็เป็นโรคมะเร็งตั้งแต่ปีพ.ศ. 38ป้าดวงก็ไปตัดตรงนี้ใช่ไหมคะตัดเสร็จอยู่มาปี 42 มันเข้าปอดเนี่ยแล้วทีนี้ทะลุลงมดลูกค่ะป้าดวงให้คีโมแพ้ ปากนี้เหมือนคนเป็นเอดส์ป้าดวงเหลือ22 โลหน้านี้ไหม้เป็นแผ่นเลยพอไปปี 50 100% หมอให้ 100% เลย จนตอนนี้มันสุดยอดอะถ้าเราไม่เจออาหารเสริมตัวเนี้ยป้าดวงก็คงไปอยู่สวรรค์อะไรก็ไม่รู้นรกที่ไหนก็ไม่รู้
และนี่คือคำตอบของการเสริมสร้างศักยภาพของร่างกายเซอร์นิตินเป็นสารสกัดธรรมชาติคุณภาพสูงจากอณูละอองเกสรดอกไม้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น nutraceutical หรือสารอาหารบำบัดเซอร์นิตินมีการจำหน่ายไปกว่า 50 ประเทศใน 6 ทวีปทั่วโลกยาวนานกว่า 50 ปีขั้นตอนการผลิตเป็นไปตามข้อกำหนดขององค์การอนามัยโลกได้รับค่ามาตรฐานเฉพาะผลิตภัณฑ์ระดับโลกคือ ORAC หรือค่าระดับความเข้มข้นของสารต้านอนุมูลอิสระและค่า CAP-E-Test หรือค่าความสามารถในการดูดซึมเข้าสู่เม็ดเลือดแดงที่สูงมากทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีอยู่เกือบ 100% สารสกัดเซอร์นิตินประกอบด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายมากกว่า 200 ชนิดมีกรดอะมิโนที่สำคัญมากกว่า 50 ชนิดและมีเอนไซม์ที่จำเป็นในการทำงานของร่างกายเซอร์นิตินแบ่งออกเป็น 8 ระบบมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายแตกต่างกันออกไปและมีกรดอะมิโนกลุ่มหนึ่งที่สำคัญซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษและมีเฉพาะในเซอร์นิตินเท่านั้นทำให้ผู้ที่รับประทานได้รับประโยชน์ในการฟื้นฟูและบำรุงสุขภาพได้อย่างรวดเร็วมีความปลอดภัยสูงและจากการดูแลที่ลงลึกถึงระดับเซลล์ทำให้เซอร์นิตินช่วยเสริมสร้างซ่อมแซมและบำบัดโรคในกลุ่ม NCD ได้เป็นอย่างดี
เซอร์นิตินเป็นอาหารระดับเซลล์ เมื่อเซลล์แข็งแรงร่างกายก็จะแข็งแรง
องค์การอาหารและยาแห่งสหประชาชาติรับรอง มีงานวิจัยระดับโลกรับรองมากมาย เซอร์นิตินเปรียบเหมือนยาอายุวัฒนะ
การมีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยคือของขวัญอันล้ำค่าที่เราสามารถสร้างได้เองและสามารถมอบให้กับคนที่เรารักได้อย่างง่ายๆเซอร์นิตินเสริมสร้างสุขภาพดีให้กับคุณ